มาซื้ออะไรคะ
ซื้อกาแฟ
อ๋อซื้อกาแฟร้านไหนคะ อ๋อร้านนี้เหรอคะ สั่งอะไรคะ
กาแฟ กาแฟ กาแฟ
กาแฟอะไรนะ
กาแฟ
<laughs> จำไม่ได้ลา
จำไม่ได้
อะไรคะ
ลาเต้เย็นเพิ่มหวาน
อ๋อของใครคะ
วันนี้ลมแรงมาก ผมจะปลิวหมดแล้ว
<laughs> อ้าวผมจะวิวหมดแล้ว จับกระโปรงหน่อยไหมคะเดี๋ยวกระโปรงปลิวๆเลยนะคะ เอาลองไปดูซิพี่เขาเปิดได้ยังดูสิเดินไปดูก่อน
อัน ยังเลย
คะ
ยัง
คะ
ยัง
ยังเหรอรอแป๊บหนึ่งอ่ะ
ไม่ยังไม่เปิดเลย พระวิหารนั้นบ้านหลังเดียวกันหรือเปล่า
ค่ะ